สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆราชันชุดขาวทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องนัทกาสตีย่านะฮะ อัปเดตข่าวสารรายวันยามเย็นประจำวันจันทร์ที่ 22 มกราคม 2567 นะครับ กลับมาอัปเดตข่าวดราม่ากันต่อ <laughs> ก็ต้องบอกว่าวันนี้ผมเอาข่าวดราม่านะฮะ ก็คือนัดที่เราชนะเมื่อคืนนี่แหละนะครับ โอ้โห ไม่จบไม่สิ้นนะต้องบอกว่าดราม่าหนักมากนะครับ ซึ่งดราม่าครั้งนี้นะครับ วันนี้ผมเอา เขาเรียกว่าไงเป็นบท ที่บทพูดไม่ใช่บทพูดสิต้องบอกว่าเป็นการบทสนทนาบทสนทนาของระหว่างกรรมการในสนามนะครับ แล้วก็กรรมการห้อง VAR นะครับที่เขาออกมาเปิดเผยนะครับ คือต้องบอกว่าถ้าเป็นฝั่งอังกฤษนะฝั่งพรีเมียร์ลีกต้องขอทำหนังสือนะครับ ยื่นไปขอ แต่อันนี้คือทางคณะกรรมการของ ผู้ตัดสินเนี่ยเขาออกมาเปิดเผยเองเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังกันนะครับผมเอามาอย่างละเอียดเลยนะครับ ในมุมมองของผู้ตัดสินที่แท้จริงนะฮะเดี๋ยวเราไปฟังกันนะฮะแล้วก็มีข่าวเกี่ยวกับวินิซิอุสนะครับพ่วงกับไมค์เมยองด้วยนะครับเป็นการเหยียดผิวเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เพราะว่าวินีก็ไปให้กำลังใจนะฮะใน IG ของไมค์เมยองด้วยนะครับ และปิดท้ายด้วยอีเวนต์อเมริกันฟุตบอล NFL นะครับที่จะมีโปรแกรมเล่นนะครับผมซึ่งอาจจะเป็นปีหน้านะครับก็คือปี 2025 นะครับทีมไหนจะได้เล่นนะครับ เดี๋ยวเรามาตามกันนะครับ แต่สิ่งสำคัญ กดไลค์กดแชร์ก่อนนะครับผมเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ต้องขอให้กระแทกไลค์กันเยอะแยะ <laughs> นะเพราะว่าช่วยกระตุ้นอัลกอริทึมกระตุ้นอัลกอริทึมกันหน่อยนะครับ คือช่วงนี้อย่างที่บอกนะครับอัลกอริทึมของทาง YouTube แม่งมากเลยอ่ะคือแบบบางทีก็ปล่อยการมองเห็นให้ดูเยอะ บางครั้งก็แบบให้คนดูนิดเดียวนะครับ ก็ต้องขอวิงวอนนะครับนะทุกคนนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ แต่สิ่งสำคัญนะครับก่อนที่จะไปอัปเดตข่าวไปขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนนะครับ ใครที่ยังไม่มีกลุ่มนะฮะกิจกรรมกลุ่มทัศนะนะครับ ไปที่ทีนติดบอลนะครับ คอบอลตัวจริงต้อง @teen99 นะครับ กลุ่มนี้เข้าฟรีนะครับ แต่ถ้าใครอยากพบกับกูรูลูกหนังนะครับ ทั่วประเทศนะฮะพร้อมทัศนะแบบจัดเต็มในทุกวันนะฮะแล้วก็ทุกลีกด้วยลีกเล็กลีกใหญ่ทั้งหมดนะครับ ก็สมัครสมาชิกได้เลยนะครับแล้วก็รับไปเลยนะครับเสื้อฟุตบอลนะฮะลิขสิทธิ์แท้หรือเลือกรับของลิขสิทธิ์อื่นๆได้นะครับส่วนโปรโมชั่นประจำทุกเดือนนะครับก็คือลุ้นล้านนะครับผมอันนี้ก็ไปลุ้นกันได้นะครับ แล้วก็ไปทายผลสกอร์กันนะครับผมมีทุกวันมีทุกคู่ใครทายถูกลุ้นรับเงินรางวัลไปใช้ฟรีๆนะครับและปิดท้ายด้วยกิจกรรมไทยเชียร์ไทยนะครับลุ้นรับเสื้อฟุตบอลทีมชาติไทยลิขสิทธิ์แท้ 1,064 ตัวนะครับแคมเปญนี้มีวันที่ 12 ถึงวันที่ 25 มกราคมนี้เท่านั้นนะครับทุกอย่างครบจบที่เดียวที่ @teen99 อย่าลืมใส่แอดข้างหน้าด้วยนะครับมาจะเริ่มเข้าข่าวกันแล้วจะเริ่มดราม่ากันต่อ นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันก่อนนะฮะอ่ะขอบคุณมากครับ อ่ะเริ่มที่ดราม่านะครับผมในเกมค่ำคืนที่ผ่านมานะฮะต้องบอกว่าทำให้นัทกาสตีย่าต้อง แบบขึ้นไลฟ์หลังเกมทันทีอ่ะ นะฮะทั้งที่แค่ชนะเฉือนแต่โอ้โหแต่ละลูกนะครับมีดราม่าหมดเลยนะครับมีแค่ลูกเดียวนะครับก็คือลูก 3-2 นั่นแหละที่ไม่มีดราม่าเคลียร์นะฮะแต่ลูกอื่นๆของเราดราม่าหมดนะครับ แต่คือเมื่อวานนี้นะฮะคือขึ้นไลฟ์ทันทีอ่ะมันจะไม่มีบทสัมภาษณ์ของอันเช่ใช่ไหมผมก็ไปเอาบทสัมภาษณ์นะครับของอันเช่มาให้ทุกคนด้วยนะครับในวันนี้นะอ่ะอันเช่นะครับก็พูดถึงจังหวะเกี่ยวกับผู้ตัดสินด้วยนะครับแต่ก่อนอื่นผมขอพาไปพูดถึง โดยรวมนะฮะของทีมมันก่อนนะครับอันเช่บอกว่ามันเป็นเกมที่แปลกนะ เราอ่ะมีครึ่งแรกที่แย่ขาดพลังนะฮะหลังจากการประเมินที่ผม ทำเนี่ย ผมคิดว่า อาจจะมีความผิดพลาดนะครับทีมเหนื่อยและเราทำผลงานได้แย่มากจากนั้นความมุ่งมั่นของทีมและการสนับสนุนจากแฟนๆก็ช่วยเราได้จริงๆให้กลับมาในเกมที่ยากแบบนี้และทำให้ครึ่งหลังเนี่ยมันแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงนะครับ ผมรับอะไรที่ในแง่บวกไม่ได้เลยนะในครึ่งแรกเนี่ยไม่มีอะไรที่จะอธิบายนะครับผมแต่เข้าใจสถานการณ์นี้ว่าตอนนี้ทีมขาดพลังงานจริงๆนะเราออกสตาร์ทได้แย่มากแต่ในครึ่งหลังเนี่ยมันเป็น อะไรที่ทำให้เราอะลืมครึ่งแรกไปเลย นะในครึ่งหลังเรากลับมาได้ชนะได้ต้องขอบคุณพลังงานนะฮะที่ในสนามแห่งนี้เนี่ยที่มอบให้เรานะฮะก็คือแฟนๆนั่นแหละนะครับส่วนนะฮะเกี่ยวกับผู้ตัดสินต้องถามแน่ๆนะครับเพราะมันมีดราม่าเกือบทุกลูกนะครับเกี่ยวกับผู้ตัดสินเนี่ยอันเช่บอกว่า ผม เข้าใจนะคำบ่นของอเมเรียเนี่ย มันเป็นการตัดสินใจที่ทบทวนด้วย VAR หลายรอบนะแต่มีการตัดสินใจที่ค่อนข้างง่ายอยู่3ครั้งนะครับ3ครั้งเดี๋ยวผมมาอธิบายทุกครั้งเลยนะผมคิดว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วนะ ในมุมอันเช่นะครับอันเช่บอกว่าถูกนะครับ ทุกคนน่ะมีความคิดเป็นของตัวเองอยู่แล้วผมอ่ะพูดในสิ่งที่ผมเห็นอเมเรียเล่นดีมากแต่ถ้าดูการตัดสินใจทั้ง3ครั้งจริงๆเนี่ยมันถูกต้องแล้วนะครับย้ำ2รอบนะ ผมพร้อมจะได้ยินว่าเราชนะ เพราะ VAR นะครับไม่แคร์ I don't care <laughs> นะครับไม่แคร์ว่าใครจะบอกว่าเอ้ยไม่ได้แกชนะเพราะ VAR นี่หว่านะครับหรือว่าประมาณว่าแบบ ซื้อกรรมการนะครับตอนนี้ เพื่อนเพื่อนรักของเราอ่ะเป็นแฟนแบบสาย dark นะเป็นแฟนของเพื่อนรักเราสาย dark นะเฮ้ยซื้อกรรมการนี่หว่าเอ้ย แม่งอยากลุ้นแชมป์อยากเอาแชมป์จนแบบลืมหูลืมตาโอ้โห ไม่อยากฟัง <laughs> นะครับ มาพูดถึงส่วนนี้ดีกว่านะครับที่เป็นดราม่านะครับเห็นไหมอันนี้มาก้าเขาทำเป็นช็อตแล้วก็ตัดมาให้รวมกันหมดเลยนะครับผมช็อตแรกนะครับก็คือข้างบนนี้นะนี่ช็อตที่2นะครับผมแล้วก็นี่ข้างล่างสุดช็อตที่3นะครับ ผมจะมาไล่เลียงนะครับทีละช็อตเลยนะอ่ะก่อนอื่นขออธิบายแบบนี้นะครับผมว่า ในสนามนะครับผมผู้ตัดสินเนี่ยมีชื่อว่าเอนันเดสเอนันเดสนะเอ้ยไม่ใช่เอนันเดสเอนันเดสสิเอนันเดสเอนันเดสเนี่ยเป็นผู้ตัดสินห้อง VAR นะครับส่วนเอนันเดสเมมาเอโซนะฮะเขาเป็นผู้ตัดสินในสนาม แยกไม่ออกใช่ไหมเอนันเดสเยอะเกินไปนะครับจำแค่ว่าในห้อง VAR คือผู้ตัดสินเอนันเดสนะครับในสนามคือผู้ตัดสินมาเอโซเท่านั้นแหละนะครับมาเริ่มช็อตแรกนะครับช็อตนี้ แฮนด์หรือเปล่านะครับช็อตจังหวะแฮนด์บอลซึ่งนำมาซึ่งจุดโทษนะครับ ผู้ตัดสินในห้อง VAR นะครับเอนันเดสนั่นแหละนะครับเขาก็บอกว่าผมขอแนะนำให้คุณเนี่ยไปตรวจสอบในสนามนะเพื่อที่คุณจะได้ประเมินจุดโทษที่อาจจะเกิดขึ้นจากการแฮนด์บอลของกองหลังอัลเมเรียนะครับ ก็ปี๊ด สี่เหลี่ยมไปดู VAR นะครับผมมาเอโซนะฮะก็วิ่งไปที่จอ VAR นะครับจังหวะแรกนะ เขาก็บอกว่าโอเค ผมดูแล้วนะมัน สมบูรณ์แบบนะครับ นักเตะมาดริดเนี่ยพยายามทำประตูแล้วนะบอลโดนแขนกองหลังของอัลเมเรียจริงๆ ครองพื้นที่ตรงในกรอบเนี่ยที่ผมเห็นนะฮะผมเรียกจุดโทษนะฮะแต่จะไม่ให้ใบเหลืองหรือให้การ์ดใครนะครับ เคลียร์ไหม <laughs> บางคนบอกว่าโอ้โห พี่ไอ้คำพูดนี้มันตัดต่อมาแล้วนะครับนานาจิตังแล้วกันนะครับอันนี้เขาก็ออกมาเปิดเผยแบบไม่ต้องไปขอด้วยซ้ำนะครับ จังหวะแรกนะครับส่วนตัวผมคิดว่า มันอยู่ที่ดุลยพินิจว่ะนะเหมือนเดิมแหละอยู่ที่ดุลยพินิจของกรรมการจริงแต่ มุมมองของผมมันแอบเทไปทางว่าแฮนด์มากกว่า นะครับอ่ะจังหวะช็อตที่2นะครับผมก็เป็นจังหวะของอาริบัสจำอันนี้คือก่อนที่จะเป็นจังหวะนั้นนะครับที่อาริบัสพาเข้าไปแล้วก็ดวลเดี่ยวกับ ลูนินอะไรวะเกป้านะครับผมอ่ะจังหวะนี้ก่อนนะครับเอนันเดสในห้อง VAR นะครับเขาบอกว่า คุณช่วยมาตรวจสอบหน่อยนะผมเนี่ย แนะนำให้คุณพิจารณาดูว่ามันมีความเป็นไปได้ไหมนะฮะที่จะเกิดการฟาวล์ขึ้นของตัวรุก ซึ่งก็คือฝ่ายของอเมเรียนั่นแหละ ซึ่ง จุดโทษเนี่ย ซึ่งจุดเริ่มต้นอ่ะอาจจะเป็นการที่ได้ประตูด้วยนะครับผมยังไงใช่ไหมผมอาจจะงงๆนิดๆนะครับก็คือจังหวะนี้มันเป็นจังหวะเริ่มต้นนะครับอาจจะซูมอ่ะผมซูมให้เล็กๆนะกันอ่ะ จังหวะนี้มันเป็นจังหวะที่ทางคนเนี้ยนะครับผมลืมแล้วว่ามันเป็นใครวะลืมชื่อไปแล้วนะครับเขากางมือมานะครับผมแล้วก็ปัดโดนหน้าคือไม่ได้แบบ กะ ตวัดหรือว่าอะไรนะคือประมาณว่าปัดแล้วคือหน้าเบลลิงแฮมมันอยู่ตรงนั้นพอดีแล้วเบลลิงแฮมก็เอาจริงนะอันนี้ผมพูดจากใจแฟนชุดขาว 100% นะครับ ผมว่าเบลลิงแฮมอ่ะอาจจะมี action เล็กๆแบบเล็กมากๆอ่ะด้วยผสมกับ เขาอ่ะปัดจริง มันอาจจะทำให้เบลลิงแฮมล้มไปแล้วก็ดูฟาวตรงนั้นนะครับซึ่งมันเป็นแท็กติกในสนามอยู่แล้วเนาะแล้วจังหวะเนี้ยมันนำพาซึ่งไปลูกที่อาลิบาสยิงเข้าประตูไปนะครับ ในส่วนของเอเนเดส มาเอโซเนี่ยนะครับคือผู้ตัดสินในสนามเนี่ย เขาบอกว่าใช่มันคือจุดเริ่มต้นของการได้ประตูจังหวะนี้นะครับผมจุดเริ่มต้นของการได้ประตูผมจะเป่าให้การฟาวล์ของผู้เล่นที่เขาทำใส่ผู้เล่นเรอัลมาดริดเนี่ยและจะยกเลิกประตูนะและจะให้ใบเหลืองกับผู้เล่นหมายเลข6ด้วยก็คือคนนี้ นะครับ จบไหมจบ นะครับและช็อตที่3นะครับนี่ของวินิซิอุส ซูมอีกครั้งหนึ่งอะวินิซิอุสนะครับอันนี้ภาพเบลลิงแฮมมันเด่นนะแต่ที่จริงอะตรงนี้นะครับวินิซิอุสนะ อ่ะช็อตที่3นะครับลูกนี้ แฮนด์หรือเปล่า มาแฮนด์อีกแล้วนะครับผม เอนันเดสในห้อง VAR นะครับเขาบอกว่าผมขอแนะนำเนี่ยให้มีการทบทวนภาคสนามอีกครั้งนะเพื่อที่คุณเนี่ยจะสามารถประเมินสิ่งที่คาดว่าจะแฮนด์หรือไม่แฮนด์นะฮะและ มันมีแนวโน้มด้วยว่ามันจะไม่แฮนด์ <laughs> นะครับบอลนะฮะบอลไปโดนไหล่ของเขาอ่ะผมอ่ะเห็นนะในห้อง VAR นั่นแหละ ลูกบอลน่ะมัน ต้องบอกว่ามันกึ่งกึ่งนะว่าจะโดนไหล่หรือว่าจะโดนแขนแต่ส่วนตัวผมแล้วผมคิดว่าน่าจะโดนไหล่นะผมให้คุณน่ะควรประเมินดูอีกครั้งว่ามันเกิดจังหวะเนี้ยมันเกิดการฟาวล์หรือว่าการแฮนด์นะครับผมแฮนด์ก็หมายถึงว่าโดนไหล่หรือว่าโดนแขนจริงๆนะครับซึ่งมาเอโซนะครับมาเอนา <laughs> จำชื่อมาเอโซนะครับบอกว่าผมเห็นด้วยกับคุณนะและลูกบอลเนี่ยก็โดนไหล่จริง ผมขอย้อนไปอีกเฟรมหนึ่งแล้วกันนะเพื่อจะให้มันดูแบบสมบูรณ์แบบจริงๆเขากระแทกลูกบอลด้วยไหล่และมันเป็นประตูที่ถูกต้องผมจะให้ประตูนะและจังหวะประกบเนี่ยก็ไม่ฟาวนะครับมันจะมีจังหวะประกบหนึ่งนี้นะครับมีการเบียด นะฮะยื้อกันระหว่างคนนี้นะครับกับวินิซุสเนาะเขาก็ดู2จังหวะนะครับว่ามันแฮนด์หรือเปล่าแขนวินิซุสนะครับหรือว่า มันมีจังหวะฟาวล์คนนี้ด้วยนะครับเคลียร์หมดนะครับถ้ายังไม่เคลียร์นะผมมีภาพมาให้ดูนะครับผมอันนี้เป็นภาพแบบ Official จริงๆนะครับจากองค์กร IFAB นะครับองค์กรผู้ตัดสินนั่นแหละนะครับผมอ่ะมาดูสีเขียวคือไม่แฮนด์สีแดงคือแฮนด์ดูง่ายๆนะครับผมแล้วจังหวะวินิซิอุสเนี่ยมันอยู่ท่อนตรงนี้ นะครับมันอยู่ท่อนตรงนี้ แล้วคือแขนอ่ะไอ้ตรงนี้มันแฮนด์แน่นอนนะครับจะอยู่นอกกรอบในกรอบมันก็คือแฮนด์แน่นอนนะครับแต่วินิซิอุสอยู่ท่อนตรงนี้มันก็คือไม่แฮนด์นะครับแต่ มีหลายๆทีมร้อง ก็อย่างที่ทุกคนเข้าใจนั่นแหละนะครับเขาก็แบบถามว่านั่นแหละที่ทีมของผมนะ แบบนี้ เหมือนกันเลยเป๊ะๆผมโดนแฮนด์ โดนเป่าแฮนด์โอ้โหไม่แฟร์เลยนะครับอ่ะนานาจิตตังนะครับ ยังไงเขาก็ออกมาบอกขนาดนี้แล้วก็ไม่รู้แหละ นะครับบางคนก็บอกว่าโอ้โหมาดริดนี่คือโชคช่วยจริงๆในเกมนี้ ผมว่ามีส่วน ปฏิเสธไม่ได้ว่ามาดริดมีโชคช่วยแต่สิ่งสำคัญคือความใจสู้ ความมี DNA ของมาดริดที่ comeback กลับมาได้ตลอดผมว่าอันนี้สำคัญ นะครับทุกคนคิดยังไงบ้างนะครับหลายจังหวะนะฮะ3จังหวะผมเอามาแบบละเอียดเลยนะครับ อ่ะแล้วไปต่อกันที่เดี๋ยวขออีกอันหนึ่ง <laughs> ก่อนจะไปข่าวต่อไปขออีกอันหนึ่งนะครับมันเป็นบทสัมภาษณ์นะครับของมาร์คพูบิลนะแบ็คขวานั่นแหละที่ประกบวินิซิอุสจำได้ไหม คนนั่นแหละนะครับเขาก็ให้สัมภาษณ์ในสนามนะครับก็คือลาลิก้าก็เอาไมค์ไปจ่อนะครับมาร์คพูบิลบอกว่าผมอะ คิดว่าบางคนนะตัดสินใจแล้วแหละว่าไม่อนุญาตให้เราอะคว้าชัยออกจากเบนาเบล ในวันนี้ด้วยนะและนั่นน่ะคือสิ่งที่เกิดขึ้นผมอะไม่มีอะไรจะพูดไปมากกว่านี้แล้วนะครับคือช่างแม่งเถอะอะไรประมาณเนี้ย นะครับอ่ะ โอเคมันก็ผ่านไปแล้วนะครับอ่ะเราไปต่อกันที่ข่าวของไมค์เมยองนะครับที่พ่วงกับวินิซิอุสด้วยนะครับคือ หลายๆคนตามแค่ทีมเราเนาะบางคนอาจจะไม่รู้แต่ส่วนใหญ่น่าจะรู้นะครับว่าไมค์เมยองเนี่ย โดนเหยียดผิวนะครับในเกมนี้แหละนะครับอูดิเนเซ่นะฮะเจอกับทางเอซิมิลานนะครับผมซึ่งไมค์เมยองอันที่จริงอ่ะ เขาโดน2ครั้งนะครั้งแรกนะครับผมลองไปดูแล้วนะครับผมครั้งแรกเขาโดนแล้วเขาก็ไปบอกผู้ตัดสินแล้วเหมือนผู้ตัดสินอ่ะบอกว่าถ้ามันมีการพูดแบบนี้กับคุณอีกครั้งเนี่ยเราจะหยุดเกมนะครับ แล้วเวลาจากตรงนั้นนะฮะผ่านไปประมาณ7นาที โดนอีกครั้งครับ นะไมค์เมยองโดนเหยียดผิวอีกครั้งนะครับเขาก็เดินไปหาผู้ตัดสินเป่าปี๊ดหยุด เวลาณตรงนั้นนะครับทุกคนเดินเข้าในอุโมงค์หมดนะครับแต่ยังไม่ได้ยุติเกมทั้งแบบ ยกเลิกแมตช์ยังไม่ได้ถึงขั้นยกเลิกนะครับผมเป็นแค่การที่ไมค์เมยองเขา ไม่พอใจแล้วนะครับผมเกี่ยวกับการที่ แฟนบอลของทางอูดิเนเซ่เนี่ยนะฮะแสดงออกนะครับ แล้วก็ทางวินิซิอุสนะครับซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าเป็น ถือว่าเป็นแกนนำก็ได้นะเกี่ยวกับเรื่องการเหยียดผิวนะครับเพราะเขาก็โดนหนักมากนะฮะโดนทุกปีนะครับ อ่ะเขาก็เอาโพสต์นี่แหละไปลง IG Story นะครับผมของทางวินิซิอุสเองนะครับแล้วก็บอกกับไมค์เมยองนะครับว่า แค่พูดไปก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับนี่คือคำพูดของไมค์เมยองใน IG นะถึงเวลานี้นะยังไม่มีใครที่ เหยียดผิวเหยียดเชื้อชาติเนี่ย นะครับแล้วถูกจำคุกเลย ผมอยากให้เขาโดน เพื่อเขาจะได้ละอายใจและพวกเขาจะได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องบ้าง ผมขอขอบคุณการสนับสนุนต่อ และการต่อสู้ของเราเนี่ยอย่างแท้จริงและผมรู้สึกกับผู้คนที่ใช้คำไร้สาระแบบนั้นนะ ที่ เหมือนประมาณว่าได้รับความเห็นอกเห็นใจจากสื่อมวลชนนะครับอ่ะรวมๆอาจจะงงนิดนึงนะครับ ผมสรุปรวมนะครับ วินีบอกว่าอยากเห็น ไอ้คนแบบนี้ ไม่ใช่ไม่ยองนะหมายถึงว่าคนที่เหยียดผิวอะ แม่งติดคุก ให้มันรู้ไปเลยนะครับผมว่าเหยียดผิวอะมันร้ายแรง ให้ติดคุกไปบ้างมึงจะได้รู้ไงว่าแบบ คำพูดอะมันไม่ได้เป็นแค่ลมปากนะอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วมันทำร้ายจิตใจด้วยนะครับ แล้วเขาบอกว่าถึงจะเป็นแบบนั้นน่ะ แต่คือเวลาสื่อออกไปอะถ้าสมมุติสื่อออกไปว่าแบบคนนั้นติดคุกมันแรงเกินไปไหมคำพูดมันไม่ถึงขั้นขนาดนั้นนะครับสื่อก็เหมือนประมาณว่าอาจจะโน้มเอียงไปทางคนนั้นหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้เขาแค่คิดเฉยๆนะแต่อาจจะไม่เกิดขึ้นนะครับแต่ไอเรื่องที่บอกว่าติดคุกเนี่ย เหมือนตอนนี้วินิซิอุสก็พยายามผลักดันด้วยนะครับเพื่อให้มันเกิดขึ้นจริงๆอ่ะนะครับการเหยียดผิวปุ๊บติดคุกปั๊บเหยียดผิวปุ๊บติดคุกปั๊บ อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตเราก็ต้องมาตามกันดูนะครับ และปิดท้ายด้วยอีเวนต์นะครับอเมริกันฟุตบอล NFL นะครับที่จะมาเล่นที่สนามซานติอาโกเบเนเบลของเรานะครับผม มาจากรีเลโบนะครับก็บอกว่า Miami Dolphins นะครับผมจะเป็นทีมเหย้านะในการแข่ง NFL ที่จะเล่นในปี 2025 นะครับก็ปีหน้านู่นเลยนะ ที่สนามซานติอาโกเบเนเบลนะครับโดยคู่แข่งของเขาเนี่ยก็ยังไม่ได้ออกยังไม่ได้เปิดเผยนะว่าจะเป็นทีมไหนนะครับผมจนกว่าจะถึงปฏิทินปี 2025 ก่อนถึงจะทราบนะครับเพราะตอนนี้ คือเขายัง กะเกณฑ์ไม่ได้ว่าจะเอาทีมไหนมาเล่นนะฮะกับ Miami Dolphins นะครับผมแต่บอกได้เลยนะ ทีมเรา ได้เงินจากอีเวนต์เนี่ยโคตรเยอะนะครับเพราะเอาจริงนะ ไอ้กีฬาที่มีมูลค่าสูงสุดในโลกกีฬาเลยนะ NFL เราเห็นฟุตบอลเราเนี่ยฟุตบอลที่เราดูทุกวันเนี่ย มันมีโอ้โหค่าเหนื่อยเวลาซื้อตัวนักเตะเป็นแบบร้อยร้อยล้านยูโรและร้อยล้านปอนด์ใช่ไหมแต่คุณลองไปดูทาง NFL นะโอ้โหแม่งแบบ สุดยอดอ่ะคือแบบถ้าคุณเก่งจริงอ่ะถ้าคุณเป็นโรนัลโดใน NFL อ่ะคุณรวยกว่าโรนัลโดนี่อีก โรนัลโดฟุตบอลอีก นะครับอ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาตามกันเอ็นข่าวนี้มันเขาแบบเอามาอัปเดตให้ก่อนอะไรประมาณนี้นะครับแต่ก็ปีหน้านู่นเลยนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตข่าวนะครับถ้าวันนี้มีความผิดพลาดประการไหนนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ก่อนจากไปนะครับผมก็ขอฝากสปอนเซอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับใครที่ยังไม่มีกลุ่มนะฮะกิจกรรมแล้วก็กลุ่มทัศนะนะครับไปที่ทีนติดบอลนะครับข้อบอลตัวจริงต้อง @teen99 นะครับกลุ่มนี้เข้าฟรีนะครับผมแต่ถ้าใครนะฮะอยากพบกับกูรูลูกหนังทั่วประเทศนะครับพร้อมทัศนะแบบจัดหนักจัดเต็มทุกวันนะครับลีกเล็กลีกใหญ่นะฮะก็สมัครสมาชิกกันได้นะครับรับไปเลยเสื้อฟุตบอลลิขสิทธิ์แท้ฟรีนะครับหรือเลือกรับของลิขสิทธิ์อื่นๆได้นะครับส่วนโปรโมชั่นประจำทุกเดือนนะครับก็เป็นการลุ้นเงินล้านนะครับอันนี้ก็ไปลุ้นกันได้นะครับ มีทายผลสกอร์ด้วยนะฮะมีทุกวันมีทุกคู่ทายถูกลุ้นรับเงินรางวัลไปใช้ฟรีๆนะครับและแคมเปญไทยเชียร์ไทยนะฮะมีตั้งแต่วันที่12ถึง25นะครับผมเดือนมกราคมนี้ลุ้นรับเสื้อทีมชาติไทยฟุตบอลลิขสิทธิ์แท้นะครับผม 1,064 ตัวนะฮะก็ไปลุ้นกันได้นะครับ คือช่วงนี้กิจกรรมแล้วก็พวกแคมเปญมันจะเยอะมากนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาตามข่าวอัปเดตกันเหมือนเดิมนะครับ ก็ อย่างที่บอกขอกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิม นะครับผมอันนี้คือสำคัญมากจริงๆนะครับเป็นแฟนชุดขาวเป็นแฟนนัทกาสตีย่านะครับและพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ช่องนัทกาสตีย่าขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ